และตอนนี้นะครับเขาได้ปล่อยเรือออกมาในตามลำดับเลยนะครับนั่นก็คือว่าปรากฏความสวยงามด้วยครับว่าแต่ละเรือมีความพร้อมขนาดไหนชุดยูนิฟอร์มและมีความเรียบร้อยและความพร้อมเพรียงกันได้ขนาดไหนครับ อันนี้นะฮะเป็นเรือส่วงของวัดใหม่สุวรรณภูนารามครับณวันนี้วันที่สองกันยาหลวงพระบางนะครับและเมื่อปีที่แล้วนะครับนาวาศักดิ์สิทธิ์ได้เป็นที่หนึ่งนะฮะและวัดเสียงทองได้เป็นที่สี่ส่วนเจ้าหลวงครับเรือของเจ้าหลวงได้รางวัลที่สองนะปีนี้เรามาลุ้นกันครับว่าเขาจะครองแชมป์ได้หรือเปล่าแต่ขณะเดียวกันเขาได้แชมป์แล้วสิ่งที่ยากกว่านั้นก็คือเขาต้องรักษาแชมป์ให้ได้ครับเมื่อวานนี้เราไปดูนะครับว่าแต่ละทีมเนี่ยเขายังซ้อมกันอยู่เลยนะแต่เช้าเลยครับแล้ววันนี้เขาเต็มที่มากๆอากาศแจ่มใสมากๆวันนี้เราเชียร์ไปด้วยกันครับ และอีกหนึ่งลำของวัดเสียงทองนะครับชื่อนางบัวลอยครับปีนี้วัดเสียงทองมีด้วยกันสองลำนะครับนั่นคือนางบัวลอยนะลำสีขาวนี่เลยเมื่อกี้ผมได้ขึ้นไปลำลำนี้ด้วยนะขอบคุณมากๆเลยที่ให้ผมได้ขึ้นไปลำนี้นะและเสร็จร้อยนะผมต้องลงมาตรงนี้ครับเพื่อที่ว่าเขาจะได้เตรียมเรือเอาไว้สำหรับการประกวดเข้าพิธีเป็นวิธีการของความสามัคคีความเรียบร้อยและความสวยงามนะครับและผมมาอยู่ตรงนี้นะฮะและลำลำนี้ชื่อนางบัวลอยครับอีกลำลำหนึ่งนะครับนั่นคือบัวเงินครับ
และในปีนี้เรือส่วงวัดเชียงทอง นางบัวเงิน คว้าอันดับหนึ่งเรืองามที่ถูกต้องตามลักษณะเรือส่วงหลวงพระบางโดยแท้ และยังคงเก็บรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีโบราณ เป็นตัวอย่างให้บ้านให้เมืองต่างๆ ช่วยกันสืบสานประเพณีนี้ให้กับคนรุ่นใหม่สืบทอดต่อๆกันไป
โชคดีมากๆเลยครับตอนนี้ผมอยู่บนเรือของคณะกรรมการนะครับเผอิญว่าเจอเพื่อนนะฮะแล้วเราก็ติดเรือมาด้วยนะฮะเพื่อที่จะไปดูฮะว่ากติกาของบุญส่งเรือเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาถามให้ดูนะครับและตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปที่จุดสตาร์ทนะครับและเมื่อกี้เนี่ยคือจุด finish นะฮะจุดสิ้นสุดเลยตอนนี้เราจะไปดูนะครับวันนี้นะตอนนี้ประมาณเที่ยงแล้วนะแต่ว่าทุกทีมเนี่ยแข่งกันแบบ สองสาม รอบเลยครับ สูสีกันมากปีนี้แบบคนเยอะหลายๆเลยลองไปดูนะที่จุดสตาร์ทตรงนั้นนะฮะว่าจะเป็นยังไงต่อไป เราจะเห็นว่าสองแม่น้ำคานนะฮะสองสองฝั่งเลยหลายหมู่บ้านเลยนะฮะเข้ามารวมตัวกันนะฮะนั่นคือมาร่วมกันสังสรรค์นั่นเป็นบุญประจำปีนะครับนั่นคือญาติพี่น้องของคนแบบว่าทุกๆแขวงเลยนะเขากลับกันมาครับเมื่อเช้านี้ผมมาชาวต่างชาติก็มาที่นี่เยอะมากๆเลยนะครับเราจะเห็นว่านะตอนนี้แค่เที่ยงเองสองฝั่งแม่น้ำคานนี่คนเต็มไปหมดเลยเราจะเห็นว่าณวันนี้นะปีนี้นะฮะเขาทำดินกันเจื้อนครับนั่นคือเขื่อนนะแล้วเราเห็นว่ามันเป็นหินนะฮะนั่นคือขั้นบันไดเพื่อให้แต่ละคนเนี่ยเข้ามานั่งเชียร์นั่งชมกันครับนั่นคือตลอดทั้งวันวันนี้นี่อากาศแบบสดชื่นมากๆเลยนะ ธนาคารพัฒนาลาวครับโอ้โหเรือฟ้าขาวนะฮะเราจะเห็นธงฟ้าขาวนี่เต็มไปหมดเลยนะฮะ อืม แอล ดี บี <laughs> เลย และนี้เป็นเรือนางดอนกับนางดำนะครับนั่นคือมีกุศโลบายนะครับของสปปลาวธรรมะชนะอธรรมครับซึ่งเราจะเห็นว่าเรือนางดำนางดอนนี่มาทุกปีเลยนะ เป็นไงบ้าง ชนะบอ ตกแล้วเหรอ นะฮะแล้วก็ทีมนี้นะครับปากเขืองนะครับก็แพ้ไปนะฮะตกรอบไปนะครับแต่ว่าการตกรอบนี้เขาก็ไปแข่งกันอีกนะฮะผู้แพ้ไปเจอผู้แพ้ครับ และนี่เป็นเรือของเรือเจ้าหลวงนะครับเมื่อคราวที่แล้วผมได้ขึ้นเรือลำนี้ด้วยนะฮะที่ประลำพิธีนะฮะตรงท่าตรงนั้นนะและเรือเจ้าหลวงของปีที่แล้วเนี่ยได้รางวัลที่สองนะครับแล้วปีนี้เขาจะยังคงได้รางวัลที่สองหรือเปล่าเราไปตามเชียร์กันนะครับ และเรือนี้เป็นเรือของวัดเชียงทองนะครับเมื่อกี้เลยทางวัดเชียงทองเนี่ยให้เราขึ้นไปพร้อมกับเรือแข่งด้วยครับแต่ว่าเราต้องลงมาตรงนี้นะเพราะว่าเรือวัดเชียงทองเนี่ยต้องเข้าประกวดครับประกวดความเรียบร้อยความสามัคคีนะครับเพื่อความสง่าและเป็นที่เรียบร้อยนะเราก็เลยลงจากเรือนะฮะแล้วลงมาที่นี่ครับมาอยู่ที่ประพิธีตรงนี้ครับเพื่อมาดูจุดชมวิวของการปล่อยเรือทุกลำครับ และนี่เป็นอีกหนึ่งลำนะครับของวัดเชียงทองนะครับวัดเชียงทองมีด้วยกันสองลำครับลำแรกก็คือชื่อนางบัวลอยครับส่วนลำนี้ชื่อนางบัวเงินครับนั่นคืออย่างที่พระท่านบอกไปนะว่าเรือส่วนใหญ่ของที่หลวงพระบางเนี่ยจะเป็นชื่อของผู้หญิงของผู้สาวนะครับ นี่เป็นเรือของบ้านฮาดเฮียนะครับบ้านฮาดเฮียเป็นบ้านแรกเลยนะครับของพิธีกรรมบุญส่วงเรือนะครับเขาจะต้องไปแข่งกันที่บ้านฮาดเฮียนก่อนนะนั่นคือบ้านแรกของทุกปีเลยครับแล้วเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะไปที่บ้านสังคโลกครับแล้ววันสุดท้ายมาแข่งกันนั่นคือตัดสินผู้ชนะกันอยู่ที่นี่ครับ และเรือคู่แรกนะครับคือเรือบ้านพันหลวงนะครับแล้วก็ธนาคาร แอล ดี บี ครับเป็นรอบปฐมฤกษ์นะครับที่เขาแข่งกันครับ โชคดีมากๆเลยคุณเราอยู่บนเรือคณะกรรมการนะฮะเราเลยมาอยู่ตรงนี้ได้จริงๆแล้วไม่สามารถที่ใช้เรือลำอื่นเนี่ยมาอยู่แถวนี้นะครับเพราะตรงนี้เป็นจุดสตาร์ทครับนั่นคือกรรมการเขาจะมาดูครับการปล่อยเรือออกมาแล้วเนี่ยมีเหตุอะไรหรือเปล่าและเมื่อกี้ก็เห็นว่ามีเรือพยาบาลตลอดสองข้างทางนะเพื่อรับรองการอุบัติเหตุเกิดขึ้นถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาเนี่ยทางเรือพยาบาลก็มาช่วยนะครับและขณะเดียวกันก็ช่วยกันทั้งนั้นสองฝั่งครับก็คือว่าเขาช่วยว่าแต่ละคนเนี่ยตอนนี้คนค่อนข้างเยอะมากๆเลยจะเกิดเหตุอะไรหรือเปล่าเป็นลมอะไรหรือเปล่านะฮะแล้วตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะเริ่มที่จะสตาร์ทแล้วครับ ตอนนี้นะครับเรือกำลังเทียบท่านะครับคู่ต่อคู่เลยครับเมื่อกี้ผมเห็นนะครับ แล้วก็ผู้แพ้ก็ไปเจอกันนะครับแล้วก็ผู้ชนะก็ไปเจอกันครับ ตอนนี้เตรียมพร้อมแล้วนะครับ ทุกฝีพายกำลังเตรียมตัวกันเลยนะเริ่มจะปล่อยแล้วครับ รอสัญญาณจากคณะกรรมการนะครับ ตอนนี้มันขึ้นอยู่กับร่องน้ำด้วยนะแต่วันนี้น้ำนิ่งมากๆครับไม่ได้มีการน้ำไหลเลยนะเพราะฉะนั้นผมว่าสองฝั่งของฝั่งน้ำเนี่ยไม่ได้มีผลของการที่จะล่องเรือนะ นั่นคือวันนี้ฝีมือล้วนๆครับ บ้านอะไรเนี่ยบ้านอะไร พันธมิตร ครับ นี่เรืออะไรนะ พันธมิตรกรุ๊ปมาจากไซยบุรีอ๋อแข่งไปแล้วกี่รอบ สองรอบผลเป็นไง ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งอันนี้ต้องชนะใช่ไหม สู้ๆเด้อ พันธมิตรกรุ๊ปครับมาจากไซยบุรีนะ ตอนนี้เรากำลังไปต่อนะครับ มาถึงครึ่งทางแล้วนะฮะ การแข่งขันนี่ค่อนข้างที่จะม่วนหลาย ๆ เลย และตอนนี้ผมอยู่บนเรือของคณะกรรมการนะก็จะรับผมมาไปตามเรือต่างๆ นะ ไปสัมภาษณ์กันครับว่าแต่ละเรือนั้นเป็นยังไง แต่ตอนนี้เนี่ยเราจะไปทีมเจ้าหลวงนะ ไปสัมภาษณ์ทีมเจ้าหลวงกันครับว่าทีมเจ้าหลวงตอนนี้เป็นยังไงนะ เมื่อกี้เราไปมาจากไซยบุรีนะครับ มาทั้งเสียงทองนะ ทั้งสองลำตอนนี้เป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราไปถามกันนะครับว่าวันนี้จะม่วนซื่นขนาดไหนไปต่อกันเลยครับ
เสื้อเจ้าหลวง
เอาไว้ที่แล้วผมมาที่เรือเจ้าหลวงนะฮะแล้วเมื่อคราวนั้นนะเขาได้ที่สองใช่ปะ
ใช่
ปีนี้เจ้าที่ไหน
ยังไม่รู้เลย เพิ่งตกไปเมื่อกี้นี่เรา
แต่ก็ม่วนนำกันนะ มาทุกปีผมม่วนทุกทุกปีเลยจริง
แล้วก็สติขึ้นตีขึ้นบางเทื่อก็ได้เข้าไปรอบชีทีมยังบ่ฮู้เทื่อ
ๆ โดย ขอเชียร์เด้อมาม่วนขอให้เลยว่าปีทุกปีทุกปีเลยนะ มาหลวงพระบางมาบุญส่งเรือที่หลวงพระบางนี่ม่วนหลายจริง
ต้องเจอเจ้าล่วงก่อนหมู่เนาะ
<laughs> ขอบใจเลยๆขอบใจขอบใจเด้อได้เสื้อด้วย
จ้า
<laughs> ได้เสื้อด้วย โดย
อ่าประเพณีที่ว่าสืบสืบสานกันมา แล้วก็ถ้าว่าเราคิดเรื่องจะเอาชนะกันนะเราคิดอยากจะเฮ็ดให้มันเป็นการอ่าสิ่งดีสิ่งเด่นกัน มันจะบ่มาฮอดอ่าสมัยเราปัจจุบันนี้ เพราะว่าคนสมัยแตะกี้นะสิ่งที่เขาเจ้าอ่าได้น้ำเนาะได้น้ำจากฟ้าจากฝนแล้วเนี่ยเอ่อเรายังใช้น้ำนั้นมาเพื่อจะมาประลอง เพื่อจะมาสร้างความสามัคคีเฮ็ดให้น้ำจิตน้ำใจความสามัคคีหั้นน่ะเอ่ออยู่สถานที่ใดก็สร้างหั้นน่ะให้มันรวมตัวเข้ามันได้ความคิดคนคนของคนคนหนึ่งน่ะที่จะคิดอันนี้ได้ได้ยากชนะแล้วก็เอาเหล้าให้ กินเหล้าแล้วก็พากันบ่ได้หยังดอกก็คือม่วนซื่นเป็นเพื่อนเป็นมิตรกันแล้วก็แล้ว
ยิ้มเหมือนทุกครา กล่าวคำทักทายสบายดี อบอุ่นใจ ทุกครั้งท่องเที่ยวไปพร้อมกับเธอ ออกไปกินออกไปนอนออกไปเจอ ผจญภัยไปกับเธอช่างแสนดี แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิ
น่ารักมากเลยกางร่มไปด้วย
ม รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉัน ใจฉันก็ยังอยู่กับเธอ เรายังรักกันอยู่เสมอ THAI LAO together ชาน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 า โอ
มานะข้างๆนี้วัดเชียงทองนะ
้
พี่เขาเลี้ยงกาแฟหมดเลยสามคน
วันเวลา
ขอบใจเลยหลาย
ทำให้บ้านเมืองเราเปลี่ยนไป
แวะมาเด้อร้านอะไรนะ Two Color
ไม่ว่าดีหรือจะร้ายจะอย่างไร
ขอบใจเด้อ
แต่จิตใจผู้คนยังงดงาม จะจดจำรอยยิ้มที่สวยงามของเธอไว้ จากวันนี้นานเท่านานตลอดไป จะอย่างไรเราจะเดินไปด้วยกัน แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉันใจฉันก็ยังอยู่กับเธอเรายังรักกันอยู่เสมอ ไทยลาว together แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉันใจฉันก็ยังอยู่กับเธอเรายังรักกันอยู่เสมอ ไทยลาว together ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาว together.